มัณฑนามอเตอร์เวย์นะครับ วันนี้ก็พามาดูสไตล์โมเดิร์นแต่เรียบๆแล้วก็สีที่เบาๆกันบ้าง
ถือว่าดีอะครับ
อืม ถ่ายแล้ว มาถึงแล้วครับยังไม่ได้กดออดเลยแต่ว่าเราเท่ๆกับต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ก่อน คุณออยสวัสดีครับ โทษทีครับ อ๋อเก้าสิบสี่ คุณออยสวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ มัณฑนามอเตอร์เวย์นะครับวันนี้ก็พามาดู สไตล์โมเดิร์นแต่เรียบๆแล้วก็สีที่เบาๆกันบ้างเดี๋ยวจะมาไล่ตั้งแต่ทางเข้าหน้าบ้านเลยก็คือจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นที่จะเป็นตู้ทีวีนะครับที่เราทำตรงนี้ โอเคตัวนี้จะหลักๆเนี่ยจะเป็นลายหินทั้งตัว top แล้วก็ตัว back ด้านหลังนะครับแล้วก็ตู้โชว์สองข้างเนี่ยก็จะใช้เป็นกระจกใสแล้วก็เฟรมที่เป็นสีโครเมียมนะครับจะเงาเงาหน่อย ตัวนี้จะมีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูกันอ่ะ ตัวไฟตรงนี้จะเป็นสีขาวเลยแล้วก็ส่วนฟังก์ชันของตู้ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักตรงกลางแล้วก็สองข้างซ้ายขวาเนี่ยเอาไว้สำหรับเก็บพวกของอื่นๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซน pantry กันครับที่เป็นตรงเคาน์เตอร์บาร์เมื่อกี้ ตัวนี้โทนสีก็จะยังคุมโทนเดิมอยู่ครับโดยรวมเนี่ยของทั้งหลังของที่นี่นะครับจะออกสีเทาอ่อนๆแล้วก็ผสมสีขาวส่วนตัว top ตัวนี้จะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับ ส่วนตัวกรอบตรงนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็มีตัดด้วยคิ้วอลูมิเนียมสีโครเมียมเหมือนกันส่วนตู้ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นตู้โชว์ที่จะกั้นโซนระหว่างตรงทางขึ้นบันไดนะครับมีตู้ตัวนี้มันก็จะช่วยบังสายตาไม่ให้เห็นบันไดได้ ก็เลยทำเป็นตู้โชว์ไปด้วยเลยส่วนตู้ตรงนี้ก็เป็นตู้โชว์เหมือนกันแต่ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ของมึนเมา <laughs> โอเค หลังของตัวเคาน์เตอร์ก็จะเป็นบานที่เป็นอ่าลิ้นชักกดกระเด้งนะครับแล้วก็ บานนี้ก็เป็นบานตู้เก็บของด้านล่าง นี้ที่อยากจะให้ดูเนี่ยพอดีของเดิมเนี่ยเป็นผนังแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเก็บของด้านของห้องเก็บของเดิมเนี่ยจะเอาออกครับแล้วก็ใส่เป็นบานกดกระเด้งเข้าไปแทนให้มันดูเรียบๆไปกับผนังที่เรากรุขึ้นมาใหม่ส่วนต่อไปจะเป็นอยู่ในห้องนอนของชั้นหนึ่งครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับเก็บของนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในก็จะเป็นโล่งๆเลยเอาไว้ เก็บได้ตามที่ต้องการเลยครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีชั้นคาดเลย ก็เป็นตู้โล่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีชั้น เป็นชั้นโล่งที่เอาไว้สำหรับวางของ แล้วก็ตัวชั้น ชั้นคาดเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้ ต่อไปจะเป็นชั้นสองแล้วครับ ชั้นสองก็จะทำทั้งหมดสามจุดหลักๆด้วยกันก็คือมีห้องนอนใหญ่ ห้องนอนรอง แล้วก็มีตรงโถงบันไดด้วย ตรงนี้โถงบันไดก็จะเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆกันนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นชัก มีที่เก็บของเป็นลิ้น ตรงนี้จะเป็นลิ้นชักทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้นโล่งสำหรับวางหนังสือหรือว่าจะวางของต่างๆก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนครับ เชิญครับ โทนสีก็จะยังเป็นโทนสีอ่อนๆเหมือนเดิม แต่ ของห้องนี้แอบมีสีที่เป็นเทาเข้มๆขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะเริ่ม มีแทรกๆมาบ้าง ฟังก์ชันตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็ตู้เก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องโล่ง เอาไว้วางหนังสือนะครับ ส่วนฝั่งนี้ตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ช่องต่างๆก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการแขวนเสื้อผ้า ลิ้นชักด้านในก็จะเป็นปกติที่ เราทำให้ลูกค้าอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันครับ เข้ามาฝั่งนี้ก่อนเลย ใกล้ที่สุดก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นทั้งแนวเลย เป็นตัว L แล้วก็ตัวหน้าบานเนี่ยจะเป็นมือจับที่ เป็นแนวยาวเลยสุดบานตู้เลย ด้านในก็จะเป็นฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้า ปกติที่เราทำนะครับ ก็ลิ้นชักมีราวแขวนสองชั้น อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับ ตรงนี้จะเป็นสีขาวแต่ว่าผสมกับสีออกครีมครีมนิดหนึ่ง มีชั้นด้านข้างสำหรับวางพวกเครื่องสำอางต่างๆนะครับ ที่เป็นครีมเป็นอะไร ส่วนต่อไปจะเป็นตู้ทีวีครับ ก็ คล้ายๆกันกับของชั้นหนึ่ง ก็คือจะมีลายหินมาผสมด้วย แต่จะแอบเอาสีครีมของโต๊ะเครื่องแป้งมาใช้ด้วย แล้วก็จะมีสีเทาอ่อนๆ ฟังก์ชันของการซ่อนสายไฟก็เหมือนกันครับ เพราะว่าตัวนี้ปลั๊กตรงนี้เราจะไม่ได้ติด เราจะย้ายลงมาด้านล่างทั้งหมดเลย ทีนี้พอไม่เห็นสายแล้วเราก็ มีไฟด้วยให้แบบเด่นๆไปเลยอ่า โอเค ของหลังนี้มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว พาไปมอบต้นไม้ให้ลูกค้ากันครับ ตามมาเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณเจนะครับ วันนี้จะมาให้คุณเจช่วยรีวิวให้นิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะรีวิวเราก็เริ่มพิธีกรรมมอบต้นไม้กันก่อน เอ่อเริ่มแรกอาจจะต้องถามเท้าความไปไกลนิดนึงครับ ตั้งแต่ช่วงแรกเลยที่ตั้งแต่เห็นเราอะครับ เห็นจากช่องทางไหนครับแล้ว
ก็ในมุมที่เห็นก็คือเห็นจากทางช่องทางทาง Facebook ครับผมแล้วก็ได้ได้แฟนได้ทางได้ทำการติดต่อไปนะครับแล้วก็การพูดคุยเรื่องบิวงานก็ก็ช่วยได้เยอะมากครับก็มีการช่วยคิดช่วยนำเสนอช่วยออกแบบคร่าวๆให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ อืมหมายถึงว่าตอนแรกของทางคุณเจกับคุณออยก็ยังไม่ได้แบบมีไอเดียที่ชัดเจนหรือว่า
ใช่ใช่ครับคือเรายังไม่ได้มีไอเดียว่าเราจะเอ่อจะดีไซน์ไปแบบไหนเพียงแต่ว่าเรามีไอเดียแค่ว่าเราอยากจะทำในส่วนไหนบ้างแล้วก็ให้ทางบริษัทเนี่ยเป็นคนช่วยออกแบบแล้วก็ที่ที่ผมชอบที่สุดจริงๆก็คือว่าอาจจะเป็นห้องนอนชั้นบนห้องห้องเล็กอะครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่ทางดีไซน์มาคือช่วยผมดีไซน์มุมของการที่ไล่สีในตู้เสื้อผ้าครับอ่า
ครับ ชื่นใจครับ <laughs> แล้วก็ส่วนของเอ่อ part ของการติดตั้งล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าถือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับถ้าสำหรับผมนะครับก็หลักๆคือผมจะเข้ามาดูทุกๆอาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นความคืบหน้าอัปเดตไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เข้ามาก็ช่างที่เขาดูแลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแนะนำนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืมสุดท้ายแล้วเอ่อรีวิวภาพรวมให้หน่อยครับว่าความพึงพอใจเนี่ยยังไงบ้าง
ก็ถ้าความพึงพอใจสำหรับของผมกับทางแฟนเนี่ยก็ถือว่าดีอะครับ
อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทด้วยที่
ครับ
ช่วยในมุมของการออกแบบในห้องต่างๆช่วยวางโทนสีให้ต่างๆแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับ
อ๋อ ยินดีมากเลยครับ <laughs> ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเจด้วยครับที่ไว้ใจ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนเนี่ยถ้าต้องการอยากได้ก็ลองทักเข้ามาคุยกับทางทีมงานได้ครับเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว อุ้ยทำไมเห่าโต้อ่ะ